บรรดาร่างทรงหลงองค์ทั้งเจ้าพ่อเจ้าแม่จากทั้งในและต่างจังหวัดเดินทางเข้าร่วมงานไหว้ครูพญาแสนภูฟ้าหลวงเจ้าพ่อขุนเดชที่บ้านในรัฐธรรมธีรรัฐธรรมพื้นที่หมู่ที่เจ็ดบ้านทุ่งเกี่ยวตำบลบ้านตุนอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาโดยมีการจ้างวงดนตรีพื้นเมืองมาถึงสามวงมาร่วมบรรเลงเพลงล้านนาภายในงานด้วย บรรยากาศภายในงานพิธีเป็นไปอย่างคึกคักโดยอัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่มาประทับร่างทรงลงองค์ซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่มีสีสันสวยงามทั้งแบบนักรบและคนโบราณต่างฟ้อนร่ายรำตามจังหวะเสียงเพลงที่มีทั้งจังหวะเพลงช้าและเพลงเร็วให้บรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ได้เต้นรำกันอย่างสนุกสนานตลอดทั้งวันหลังจากมีการพักฟ้อนรำมีการแสดงอิทธิฤทธิ์ของเจ้าพ่อด้วยการฟ้อนรำด้วยมีดดาบยาวมีท่าทางลีลาที่แตกต่างกันไปของแต่ละเจ้าพ่อและมีการแสดงใช้ปลายมีดดาบทิ่มแทงเป็นที่น่าหวาดเสียวแต่ก็ถือว่าเป็นการแสดงของเจ้าพ่อต่างๆตามความเชื่อแต่โบราณและไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย ปณวิยูดีรายงาน ผู้ใช้ TikTok ชื่อสีด่านเภสัชได้โพสต์คลิปเภสัชกรได้ช่วยเหลือคุณตาท่านหนึ่งที่เดินมาซื้อยาที่ร้านได้แจ้งว่ามีอาการแพ้คันตามผิวหนังและต่อมาพบว่าคุณตามีปัญหาทางการได้ยินจึงเชิญคุณตามานั่งและหยิบเครื่องช่วยฟังมาให้พร้อมแนะนำวิธีการใช้งานและใส่ให้กับคุณตาคุณตาจึงได้ถามถึงราคาแต่วันนั้นไม่ได้เตรียมเงินมาทางเภสัชกรได้บอกว่าไม่คิดเงินแต่คุณตาก็เกรงใจทางเภสัชจึงคิดเงินคุณตาแค่ยี่สิบบาทคุณตาถึงกับยิ้มพร้อมกับไหว้ขอบคุณและบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องข้ามถนนแล้วโดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปชาวโซเชียลได้พากันชื่นชมถึงเรื่องราวดังกล่าว ล่าสุดทีมข่าวเดินทางไปที่ศรีด่านเภสัชตั้งอยู่ภายในซอยด่านสำโรงสิบเอ็ดตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพบกับเภสัชกรจิรพงษ์แว่นจริงซึ่งเป็นเจ้าของร้านได้พูดคุยถึงเรื่องราวดังกล่าวพร้อมกับขอดูตัวอย่างเครื่องช่วยฟังที่มอบให้กับคุณตาพบว่าเป็นเครื่องช่วยฟังซึ่งมีราคาเกือบ หนึ่งพัน บาทเภสัชกรจิรพงษ์บอกว่าคุณลุงมาด้วยอาการผื่นแพ้คันตามตัววันนั้นตนถามคุณลุงแกก็ไม่ค่อยได้ยินเบื้องต้นเลยสันนิษฐานว่าคุณลุงน่าจะมีปัญหาด้านการได้ยินโดยคุณลุงเล่าให้ฟังว่าเป็นผู้พิการทางหูและเคยไปตรวจที่โรงพยาบาลเมื่อนานมาแล้วเมื่อถามว่าเป็นเครื่องช่วยฟังไหมคุณลุงบอกว่าเคยยืมเพื่อนและคืนให้กับเพื่อนไปแล้วตอนนี้เลยไม่มีใช้ส่วนกระบวนการรักษาที่โรงพยาบาลตนได้ให้คำแนะนำกับคุณลุงไปแล้วและถามคุณลุงต่อว่าตอนข้ามถนนได้ยินเสียงแตรรถไหมคุณลุงตอบว่าไม่ได้ยินตนก็กังวลเรื่องความปลอดภัยจึงเชิญคุณลุงมานั่งและแกะอุปกรณ์ช่วยฟังให้แต่คุณลุงบอกว่าไม่มีเงินใจจริงตนอยากจะให้คุณลุงอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้บอกเมื่อคุณลุงบอกว่าไม่มีเงินตนจึงบอกว่ามอบให้คุณลุงเอาไว้ใช้คุณลุงรู้สึกเกรงใจกับที่ร้านแต่จะขอจ่ายเงินตนเลยขอเพียงยี่สิบบาทเหมือนกับที่เห็นในคลิปเมื่อให้คุณลุงแล้วเขาก็อวยพรให้แค่นี้ตนก็ดีใจแล้วรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคุณลุงเพื่อให้เวลาเดินข้ามถนนได้ยินเสียงแตรรถจะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น บัณฑิตชวาลารายงาน นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่เปิดโครงการมหกรรมตาดีกาอำเภอแว้งณโรงเรียนรอมาเนียอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสจัดโดยชมรมศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาอำเภอแว้งกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือและความสามัคคีของศูนย์ตาดีกาในอำเภอแว้งจำนวนทั้งสิ้นห้าสิบเอ็ดศูนย์สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอแว้งและทุกภาคส่วนโดยกิจกรรมที่จัดขึ้นมีกลุ่มเป้าหมายจากศูนย์ตาดีกาในอำเภอแว้งห้าสิบเอ็ดศูนย์มีผู้เข้าร่วมงาน สามพัน คนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือตาดีกาในอำเภอแว้งเพื่อพัฒนาความสามารถของนักเรียนในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดให้มีคุณภาพมากขึ้นและยกระดับการศึกษาของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดให้สูงขึ้นโดยมีการจัดกิจกรรมประเภทกีฬาพื้นบ้านกิจกรรมภาคเวทีและกิจกรรมภาควิชาการตลอดจนมีการจำหน่ายไก่อบโอ่งเพื่อนำผลกำไรจากการจำหน่ายมาบริหารศูนย์ตาดีกาในอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส นูอารีซายายิริรายงาน นายวิรัต พิมพ์ปนิช สสกาฬสินธุ์เขตหนึ่งได้ร่วมสังเกตการณ์และให้กำลังใจกลุ่มพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นบุคลากรจากภาคเอกชนระดับคลังสมองในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์สิบองค์กรในโอกาสประชุมกลุ่มพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผู้ร่วมประชุมมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิชยุทธอาจารย์ทรีรองอธิการบดีผู้แทนมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นายยุทธนาเกียรติดำเนินงานนายกสมาคมนักข่าวกาฬสินธุ์นายฉัตรชัยวิรุณวรวุฒิประธานหอการค้านายวัชรพงษ์ชาวอ่างทองนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวนายวุฒิพงษ์พลอยวิเลิศประธานสภาเกษตรกรนายเกษมจิรพิการพงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมนายวิโรจน์มากพยัพรักษาการหัวหน้าสำนักงานสภาการเกษตรนางสาวนิรรีสุขสมิทกุลประธานชมรมธนาคารผู้แทนสมาคมอสังหาริมทรัพย์ผู้แทนอบจกาฬสินธุ์ผู้แทนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและเครือข่ายกลุ่มพัฒนาเมืองเข้าร่วมในการประชุม หลังการประชุมได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมกาฬสินธุ์เชิงบวกชื่นชมและให้กำลังใจและเริ่มจับตามองต่อไปว่าจะเห็นมิติใหม่ในการพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์ให้เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านเนื่องจากบุคลากรที่มาจากสิบองค์กรล้วนแต่เป็นคนรุ่นใหม่เป็นคลื่นลูกใหม่หลายคนเป็นสายเลือดใหม่ไฟแรงมีเป้าหมายที่จะพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเต็มความสามารถ ด้านนายเกษมจิรัตน์พิการพงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมกล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้ถือเป็นมิติใหม่ในการที่ภาคเอกชนจะได้ร่วมกับภาคส่วนราชการที่เกี่ยวข้องบูรณาการความร่วมมือพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์ให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นทุกคนได้แสดงความคิดเห็นที่หลากหลายมุมมองตามสาขาอาชีพก่อนมีมติร่วมเป็นฟันเฟืองอันเข้มแข็งที่จะขับเคลื่อนพัฒนาองค์คาพยพก้าวข้ามอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เคยมีหลังจากที่ผ่านมาจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพในภาพรวมความเจริญจึงไม่เท่าทันจังหวัดใกล้เคียงทั้งๆที่มีศักยภาพมีจุดแข็งและจุดเด่นหลายด้านที่พอจะเป็นตัวชี้วัดได้ว่ากาฬสินธุ์มีต้นทุนสูงมีความเพียบพร้อมบริบูรณ์ทั้งทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรน้ำทรัพยากรบุคคลและพืชเศรษฐกิจต่างๆแต่ยังขาดพลังในการขับเคลื่อนให้ก้าวไปข้างหน้า ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน